สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้าเด้อค่ะเด้อช่องแม่หมอสายมูสายห้าสายปวงค่ะ ใครสนใจสินค้ามูทักหาแม่หมอจ้ะเรามีนะเครื่องรางของขลังเครื่องมงคลต่างๆนะคะ มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าไทยหรืออินเดียน้ำหอมนะเราก็มีผู้ใดสนใจก็ทักมาเรากันนะคะ ใครอยากมีอยากได้โปรราคาย่อมเยาโปรซื้อของแถมดวงโปรแบบไม่แบบเบาๆนะคะทักมาได้หมดเรามีตั้งทุกอย่างนะคะ ให้เลือกสรรนะคะ รักไม่ถึงร้อยนะคะ ดูดวงหลักร้อยเราก็มีมาก เอาเป็นนั้นว่ามีให้เลือกหลากหลายตามที่คุณสะดวกเลย อยากดูฟรีไปช่องสีดำนะคะ อยากความบันเทิงช่องนี้จ้ะนะ มีให้เลือกหลากหลายนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณเทวดานางฟ้าทุกท่านที่ติดตามทั้งใหม่และเก่าเนาะนะคะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการให้เสียเวลามื้อนี้เวลานี้เฮาจะไปเราเรื่องนี้หัวข้อคนอีโก้สูง ยอมจำนนต่อคุณโดยไม่มีข้อโต้แย้งนะจ๊ะ เรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณหน่อย โอ้ พลังงานของคุณเป็นคนรักที่ดีก็ได้นะคะ เป็นศรีภรรยาหาเงินเก่งหรือเป็นคนรวยก็ได้ เป็นคนหนึ่ง เป็นคนหัวหน้าครอบครัวหาเงินเก่งนะ หรือเป็นผู้นำครอบครัว ไม่ว่าคำว่าผู้นำครอบครัวบางท่านก็เป็นเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวมีตังค์เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวรวย เป็นคนที่หัวหน้าครอบครัวก็ได้นะคะ ฉะนั้นคุณเป็นทางชาวนาก็ได้สิบเหรียญนะคะ เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวรวยก็ได้นะจ๊ะนะ ฉะนั้นดีใจด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำให้ครอบครัวมีเงิน เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวรวย เป็นคนที่ทำให้ครอบครัวที่มีเงินถือไพ่ย่อมเหนือกว่าแน่นอนนะจ๊ะ ใครถือไพ่เหนือกว่าเรื่องการเงินคนนั้นจะเป็นคนออกคำสั่งเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ <laughs> ต่อค่ะ Queen of Pentacles เห็นไหมตัวคุณเป็นคนที่ มองความมั่นคงมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เงินต้องดีความรักถึงจะได้นะ ถ้าเงินไม่ดีความรักก็ไม่ work ด้วยเช่นเดียวกัน ทุกอย่างเงินไม่ได้ซื้อได้ทั้งหมด แต่เงินเป็น option ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ง่ายขึ้น ราบรื่นมากขึ้น ถ้าไม่มีตังค์นะคะ อีหยังกระตุยนะคะ อะไรก็ไม่ work อะไรก็ไม่ราบรื่นแม้กระทั่งเรื่องความฮักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณเป็นคนที่มองมุมมองเรื่องเงิน เงิน เงิน <laughs> ต้องบอกว่าคนรวยก็จะมองอย่างนี้ละค่ะนะ ต่อค่ะนะคะ Nine of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินจริงๆเนาะเงินเงินเงินอยู่ได้เพราะเงิน ผิดไหมไม่ผิดค่ะ แม่หมอคนหนึ่งก็เป็นคนที่มองมองโอเรื่องเงินนะ ไม่ว่าไม่ไม่เกี่ยงคำว่าเงินเล็กเงินน้อยเอาหมดนะคะ ขอให้คำว่าสุจริตใจมาด้วยความบริสุทธิ์มาด้วยความถูกต้องไม่ได้หลอกใคร ไม่ได้โกงใคร แต่ทุกอย่างบนโลกใบนี้ต้องใช้เงินทั้งนั้นนะคะ ไปทำบุญก็ต้องใช้ตังค์นะ บางคนบอกว่าการไปทำบุญไม่ต้องใช้ตังค์ก็มีค่ะนะ ได้หมดนะ ทุกอย่างได้หมด Nine of Pentacles ธาตุดิน คุณเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินเงินเงินนะคะ ฉะนั้นต่อค่ะนะคะ Queen of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุณเป็นคนเก่งโดยแท้ หาเงินเก่ง ทำงานเก่ง บริหารจัดการเก่ง เก่งทั้งงานในงานนอกในบ้านได้หมด แล้วคุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัว อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องมีคู่เสมอไป อยู่คนเดียวก็ได้ ไม่ได้บังคับ ไม่ได้กฎเกณฑ์ ไม่ได้ต้องอยู่กับครอบครัวตลอดเวลานะ รักอิสระก็ได้นะคะ รู้จักปล่อยให้แฟนไปอยู่กับคนอื่น หมายถึงไปใช้ชีวิตซิวๆคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวสินะไม่ได้หมายความว่าให้แฟนไปมีคนอื่นนะคะ ความหมายของแม่หมอประมาณนั้น Queen of Wands บริหารจัดการได้ดีตัวคุณนะคะ ดีใจด้วยเนาะนะคะ มาต่อค่ะขอดูพลังงานของคุณอีกนะคะ The World คุณเกิดวันเสาร์ได้หมด คุณเข้าใจชีวิต คุณไม่บังคับ คุณไม่มีกฎเกณฑ์ให้กับความรักหมายถึง ความรักต้องอยู่แบบสบายใจ ความรักต้องต้องต้องสบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะ ความรักที่ดีต้องสบายใจต้องไม่บังคับ ไม่ต้องไม่กฎเกณฑ์ ต้องไม่บังคับให้เขาเป็นเหมือนเรา แต่นะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ครอบครัวราบรื่นคือเงิน ถ้าเงินดีอะไรก็ดีไปหมด อันนี้เรื่องจริงแม่หมอคิดว่าเป็นไปได้แทบจะทุกครอบครัวนะ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเมื่อไหร่ทะเลาะกันเมื่อนั้น แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณเชื่อว่าชีวิตคู่ย่อมดีแน่นอนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ The World คุณเป็นคนเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจชีวิตไม่บังคับ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบตามสไตล์ของคุณนะคะ คุณก็ไม่บังคับนั่นแหละ ก็ยิ่งทำให้เขานะคะ ยอมคุณ เพราะคนอีโก้สูงยอมคนเก่ง คนอีโก้สูงยอมคนเอาใจเป็น คนอีโก้สูงยอมคนที่มีศักยภาพ เช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่เข้าใจพูด คุณเป็นคนเก่ง บริหารจัดการเก่ง ถ้าถ้าไม่เก่งอ่ะ คนที่มีอีโก้จะยอมคุณบ่จ้ะนะคะ ฉะนั้นคุณต้องภูมิใจศักยภาพของตัวเองค่ะ เงิน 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 <laughs> แม่หมอถึงคนขอกดน้อมรับ energy นี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเรามาดูคนที่อีโก้สูงคนคนนั้นหน่อยนะคะ หน้าตาเขาเป็นอย่างไร เป็นใคร อย่างไรมาดูกันซิ ขอดูคนนั้นคนที่มีอีโก้สูงยอมคุณนั่นแหละ ขอซับก่อน <laughs> เดี๋ยวสิว่าแม่หมอว่าซับนะคะ ดีใจนะคะ พลังงานใครได้มาเจอคลิปถือว่าดีนะ พลังงานดีมาก ขอดูแซพลังงานใบแรกของเขา ไพ่ขึ้นมา Seven of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมน่าจะเป็นคนรักเก่าแฟนเก่าคุณก็ได้ คนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณ คนที่เคยทำอะไรหลบๆซ่อนๆ คนคนคนเก่าที่เคยทรยศคุณ หรือคนเก่าที่ชอบคุณบอกซ้ายชอบไปไปขวา หรือคนนี้ไม่เคยเชื่อคุณก่อนนั้น แต่ตอนนี้หันกลับมาโซฮกที่คุณก็ได้ ตีไปได้หมด ถ้าในกรณีเป็นคนที่เคยทำร้ายจิตใจคุณก็เป็นคนรักเก่าแฟนเก่า ถ้ากรณีเป็นคนที่เจ้าเล่ห์แสนกลเอาแต่ตัวเองเป็นหลักเอาชนะตัวเอง เอาแต่ความคิดตัวเอง เอาแต่มุมมองของตัวเอง คนคนนี้ก็ตอนนี้หลังจากนี้ก็จะยอมคุณนะ ฉะนั้นนะคะ เรามาดูต่อค่ะ Seven of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เบิ่งต่อจ้าไปยังไงพลังงาน The Fool เป็นคนที่รักอิสระ ถ้าเรื่องการทำมาหากินนี่สู้คุณไม่ได้ ต่างจากคุณโดยสิ้นเชิงนะคะ เพราะว่าพลังงานของคุณเป็น Queen of Pentacles นะ แล้วคุณเป็นผู้นำอะตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่รักอิสระใช้ชีวิตชิลๆอิสระเสรี ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องการเงิน ถ้าเทียบเรื่องการเงินในต่างกันลิบลับสู้คุณไม่ได้นะคะบ่แปลกใจหรอกค่ะทำไมถึงยอมคุณเป็นคนที่มีหัวการค้า คุณหาเงินเก่ง คุณเงินเงินเงิน หรือคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ได้นะจ๊ะมาต่อค่ะ คนรักเก่าแฟนเก่า คนคนนี้นะคะ เพราะเขาเห็นศักยภาพของคุณนี่แหละ เขาถึงอยากกลับมา คนที่เคยทำร้ายคุณ คนที่ทำให้คุณเสียใจ คนที่มองข้ามคุณ คนที่ปล่อยคุณ ทิ้งก็ได้ โดยที่ไม่เหลียวแล โดยไม่ใส่ใจ โดยไม่แคร์ จะด้วยเหตุผลปัจจัยหนึ่งสองสาม แต่คนคนนี้เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ขี้โกงก็ได้ หรือเป็นคนที่วางแผนเก่งอะนะ และเป็นคนที่มีอีโก้เป็นของตัวเองนะ ใช้ชีวิตตามไลฟ์สไตล์ของเขา แต่ตอนนี้เขาหันกลับมาสู่ฮกคุณอะแต่ตอนนี้เขาหันกลับมายอมคุณ ยอมคุณทุกอย่าง ถึงยอมง้อไง ถ้าไม่ยอมง้อคุณ ก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะยอมนะ ฉะนั้นเขาต้องยอมคุณ ต้องศิโรราบคุณ ต้องทำทุกอย่างเพื่อได้โอกาสจากคุณ นั่นหมายความว่าก็ต้องยอม Six of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำคนรักเก่าแฟนเก่า คนที่เคยไม่เลือกคุณก็ได้ ได้หมดนะ คนคนนี้นะ หรือคนคนนี้ที่เคยทรยศหักหลังหรือทำร้ายคุณก็ได้ หรือหลอกคุณโกงคุณก็ได้นะจ๊ะ เป็นคนรักเก่าที่คุณรักเขาเขาก็รักคุณนั่นแหละ เขาจะขอโอกาสเห็นไหม เขาจะยอมคุณทุกอย่างเลย โดยไม่มีข้อโต้แย้งอ่ะ ขอให้บอกนะ เสน่ห์ของคุณมันเฉิดฉาย เสน่ห์ของคุณมันทำให้เขาอยู่ไม่ได้ เสน่ห์ของคุณมันช่างดึงดูด เสน่ห์ของคุณที่ช่างทำให้เขามีความรู้สึกอดทนร่นบ่ไหวนะคะ จะต้องเข้าหา จะต้องวิ่งหา จะต้องไฟเพื่อคุณ ว่าสั่นนะจ๊ะบื้อ Knight of Cups กรกฎพิจิกมีนนะอยู่บ่ได้รอได้เลยถ้าพอท่านได้มา Knight of Swords นะคะ ตั้งตั้งเป้าไว้เลย ว่าต้องเป็นคุณ เสียดายอ่ะ บ่อยากได้คนรวยกับบ่ว่าแล้วนะ ว่าไผค่ะ ใครไม่อยากอยู่กับคนรวยนะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณดีดี <laughs> ชีวิตคุณดีมากนะคะ ฉะนั้นมองยังไงคะว่าชีวิตคุณดีกว่าเดิม หันกลับไปเบิงสักห้าปีที่แล้วกับปัจจุบันนี้ ชีวิตคุณอันใดดีกว่ากันนะ วัดค่าแค่นั้นไม่ต้องไปวัดไกลค่ะ เบิงอดีตกับมาปัจจุบันนี้อันไหนสบายกว่ากัน เบิงอดีตกับปัจจุบันนี้อันไหนมีเงินเก็บกว่ากัน หรือเบิงอดีตกับปัจจุบันนี้ตอนไหนคุณดูสวยขึ้น คุณมีลู่ทางมากขึ้น คุณมี option มากขึ้น คุณมี energy ที่ดีมากขึ้น คือตอนไหนนะ แต่แม่หมอเชื่อว่าตอนนี้ชีวิตคุณปล่อยวางได้แล้วคุณไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเดิม คุณปล่อยวางได้ คุณชิลเป็น คุณเที่ยวเป็น คุณ คุณ คุณใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าประมาณนั้นนะจ๊ะเบ้ยบ่ธรรมดานะจ๊ะ มา เขาตั้งหน้าตั้งตาไว้แล้วต้องเป็นคุณวาซันนะคะ ขอดู energy พลังงานของเขาเนี่ยว่าเขาเป็นไผ เป็นคนรักเก่านี่แหละ หมายถึงเขายอมคุณโดยไม่มีข้อโต้แย้งจริง แต่อยากรู้ว่าพลังงานของเขาเนี่ยกับคุณสิไปกันได้ไปต่อได้บ่ หรือสิพ่อแค่นี้อยากรู้นะคะ มาดูต่อแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคต ในเมื่อเขากับตั้งเป้าไว้แล้วว่าเป็นคุณเขาจะทำยังไงต่อ ไพ่ขึ้น Seven of Cups นะคะ คุณมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายเลยตอนเนี้ย คุณสวยหล่อเลือกได้อะนะ มี energy ความความสวย ความรวย ความหล่อ ความเลิศความ perfect อะ คือสิเอาไพ่ดีเนาะนะจ๊ะ ประมาณนั้น ขอเลือกก่อนจักหน่อยเดี๋ยวบ่ประมาณนั้นนะจ๊ะ ความรักที่ที่เขาไม่เลือกแต่ก่อนเขาไม่เลือกคุณแต่ตอนนี้คุณมีตัวเลือก <laughs> กลับกันบ่ค่ะนะต่างกันเนาะแต่ก่อนคุณเป็นตัวเลือกของเขา แต่ตอนนี้คุณคุณกลับให้เขาเป็นตัวเลือกนะคะคักบอนะจ๊ะถึงเจ๋งบอค่ะนะจากเคยเป็นตัวเลือก แต่ตอนนี้คุณให้เขาเป็นตัวเลือกว่าสั้นเอ้ยบ่ธรรมดานะจ๊ะผู้ใดผู้ใดมี feel นี้ยกมือขึ้นปรบมือให้นะคะแม่หมอดีใจด้วยนะคะ congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยจ้ะมาต่อค่ะอยากรู้และอยากรู้เป็นเช่นไรอีกว่าสั้นไพ่ขึ้นมา Nine of Cups นะคุณสวยหล่อเลือกได้หรือตัวสวยหล่อเลือกได้ใช้ชีวิตรักตัวเองเนาะชีวิตคุณช่างช่างเป็นอะไรที่ตัวคุณเองเนี่ย เลือกได้ เราบ่อยากมีชีวิตคู่ที่ไม่ได้รักกันแบบจริงจังไม่ได้ทุ่มเทให้คุณ และ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่รักตัวเองมากตอนนี้ ถ้าผู้ใดที่เขามาในชีวิตคุณถ้าไม่ไม่รักคุณเหมือนที่คุณรักตัวเองนะ คุณก็ไม่ได้ให้โอกาสกลับเข้ามาในความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ Nine of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำขอดูเขาซิเขาจะพยายามสำเร็จไหม โอ้เขามองเห็นลู่ทางแล้วคุณเป็นตัวทำเงิน <laughs> ว่าง่ายๆว่าเล่นๆเด้อคือหมายถึงเห็นลู่ทางคุณหาเงินเก่ง เห็นลู่ทางว่าคุณรวยขึ้น เห็นลู่ทางว่าอาจจะต่อยอดธุรกิจกับคุณได้นะ อาจจะไม่ได้มาหลอกคุณแต่อาจจะทำธุรกิจร่วมกันหาเงินร่วมกันมองเราอาจจะทำเงินให้เขาได้ประมาณนั้นนะจ๊ะ มีโอกาสไหมแนวโน้ม Eight of Pentacles มีโอกาสนะ ไพ่ขึ้นนะ Three of Cups ความรักครั้งนี้ต้องมาพร้อมมิตรภาพที่ดีนะ เขาให้มิตรภาพที่ดีกับคุณนะ ไม่หลอกอีกแล้วล่ะ เพราะด้วยความที่คุณมี option คือแม่หมอก็ก็งงนะ คนเราจะมองกันที่ option นะ ไม่ได้มองกันที่หัวใจนะ คือคนยุคนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนไม่เหมือนยุคก่อนนะ อ่ายุคก่อนจะมองคนที่หัวใจ จะมองวัดค่าคนที่หัวใจ จะวัดค่าคนด้วยความจริงใจ จะวัดค่าคนด้วยความเขาคนดี แต่ยุคนี้จะมองค่าที่เงินมีในกระเป๋าเท่าไหร่ จะมองค่าที่คนมีหลักทรัพย์เท่าไหร่ มีบ้าน มีรถขี่ไหม มีรถเก๋งไหม ไอ้ดีบ่ดี กะบ่ว่ากัน ไม่ใช่ทุกคนนะ วงเล็บแต่ส่วนใหญ่นะคะ ก็เพราะด้วยสังคมเปลี่ยนไปโลกเปลี่ยนไปชีวิตเปลี่ยนไปอะค่ะนะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะนะ เขาจะพยายามเบอร์ไหน โอ้ นะ the day the date นะคะ ความสัมพันธ์จะได้มีโอกาสได้ rebirth นะ ได้ได้เริ่มต้นใหม่นะ เพราะความสัมพันธ์มันยังมีคำว่าผูกพันอยู่นะ ฉะนั้นเขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อ ได้โอกาสครั้งนี้แน่นอนไม่ต้องกลัวนะ แล้วเขาก็มั่นใจด้วยว่าการกลับมาครั้งนี้ยังมีโอกาส เพราะยังมีคำว่าเหลือบัวยังมีเหลือเยื่อใยประมาณนั้นละจ้ะ เรามาดูกันนะคะว่า แนวโน้มที่เขาเข้ามาครั้งเนี้ย เขาจะสามารถ ครองใจคุณอีกครั้งได้ไหมขอดูเซสามารถไหมสามารถไหมสามารถไหมขอดูแซ ไพ่ขึ้นอุ้ยมีโอกาสนะเนี่ยคุณก็ยังรักเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เขาจะพยายามนะคะทำทุกอย่างเพื่อ ให้คุณตกหลุมรักและหลงเสน่ห์เขาอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณก็ยังมีเยื่อใยบางคนก็มีลูกน้ำกันนะบางคนก็ยังรักกันอยู่บางคนก็ยังมีลูกเป็น อ่าเขาเออโซ่ทองของใจอยู่นะคะเห็นไหมบางคนก็ชวนกันไปเที่ยวแล้วบางคนก็พากันไปฮันนีมูนแล้วบางคนก็ไปดินเนอร์น้ำกันใต้แสงเทียนประมาณนั้นแหละเห็นไหม Two of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะมาต่อค่ะอยากรู้ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีการได้และรับเท่าเทียมกัน จะไม่มีการใครได้เปรียบเสียเปรียบการกลับมาครั้งนี้คุณอาจจะได้บทเรียนรู้แต่ก่อนเขาอาจจะไม่เคยให้คุณอาจจะทิ้งคุณเทคุณหรือจบกันเพราะอาจจะเป็นเหตุผลที่คนนึงรับมากจนเกินไปคนนึงได้ได้น้อยจนเกินไปหรือได้และรับไม่เท่าเทียมกัน อาจจะการกลับมาครั้งนี้อาจจะมีการพูดคุยได้และรับเท่าเทียมกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะฉะนั้นมาดูต่อค่ะขอดูแซเป็นเช่นไร Three of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร การเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคือได้และรับ เท่าเทียมกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบคุณก็ไม่ได้เปรียบเขาก็ไม่ได้เปรียบฉะนั้นมันเป็นรักที่ไม่เห็นแก่ตัวมันเป็นรักที่เริ่มต้นกันด้วยความจริงจัง ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะดีค่ะ The Judgment ไพ่แห่งโชคชะตา ต่อให้คุณกับเขานะจะมีประเด็นอะไรใดๆเขาก็มั่นใจว่าโชคชะตายังเข้าข้างเขาและคุณยังมีโอกาสประสานความสัมพันธ์กันได้อีกยังมีโอกาสไปต่อได้อีกความรักครั้งนี้ประมาณนั้นนะมาต่อค่ะ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำความรักครั้งนี้มีแนวโน้มที่ดีนะที่จะเป็นรักที่ที่ดี เป็นรักที่ไม่ได้แบบโฟกัสกันถึงขนาดแบบต้องแต่งงานต้องอยู่กันแบบสบายใจ อยู่กันแบบอิสระไม่ต้องผูกมัดก็ได้นะไม่ต้องแต่งงานก็ได้นะแต่รักกันอยู่ด้วยกัน นะคะบ่จำเป็นต้องต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะแต่เป็นรักที่ดีปรารถนาที่ดีต่อกันและกันนะ Eight of Cups กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะ อาจเป็น vice versa ก็ได้เด้อพลังงานนะคะอย่าอินหลายวาสันนะคะแล้วเรามาดูนะคะในเมื่อความรักครั้งนี้มาด้วยด้วยความจริงจังและจริงใจนะคะขอดูหน่อยเซ เขาอาจจะเป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติก็ได้นะหรือคุณติดต่อกันผ่านโลกออนไลน์เป็นหลักก็ได้นะ ถือว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันไกลก็ได้นะรักกันโดยแบบ คือถ้ามันยิ่งไกลอ่ะ มันยิ่งต้องแบบต้องอึดถึกทนเนาะความรักมันต้องมีคำว่า ความพยายามอ่ะเพราะก็จะอยู่จะเจอกันแต่ละทีมันก็ยังยากเงินกับใส่หลายเอียงสีหน้าความสัมพันธ์ก็เลยต้องแบบ มันต้องต้องมีความพยายามนิดนึงประมาณนั้นนะจ๊ะเรามาดูค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ครั้งนี้จะลงเอยแบบ happy ending บ่นะในเมื่อมาด้วยความจริงจังและจริงใจขนาดนี้นะคะฉะนั้นเรามาเบิ่งต่อค่ะขอดูหน่อยซะอยากรู้และอยากรู้ ขอดูพลังงานหน่อยสิไพ่ขึ้นมาก็อาจจะเป็นรักที่เหนื่อยเนาะ เป็นรักที่เหนื่อยเป็นรักเก่าที่ต้องแบกภาระหรือความขุ่นข้องหมองใจกัน แต่ต้องแก้ไขนะความรักต้องถึงมันจะเหนื่อยเพราะว่าความไกลก็ได้นะถึงมันจะเหนื่อยเพราะปัญหาหรืออุปสรรคก็ได้แต่ก็ยังพร้อมที่จะไปไพ่ขึ้นนะยังพร้อมที่จะไปพอไปแล้วเป็นจังไดอยากรู้ Ten of Wands ต่อให้หนักก็จะไปก็ยังยังอยากได้โอกาสอยู่นะมาต่อค่ะ Knight of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเห็นไหมแต่ก็ยังอยากจะให้คุณอะต่อให้เหนื่อย ก็ยังอยากจะมีคุณต่อให้เหนื่อยก็ยังอยากจะได้คุณต่อให้เหนื่อยก็ยังอยากคุ้มกับการที่จะลงทุนอะเพราะคุณเป็นคนเก่งเนาะคุณเป็นคนที่หายากอะคุณอาจจะเป็น rare item ประมาณนั้นเนาะคำว่า rare item บ่คือไผ่อะ หาหาคนที่เก่งอย่างคุณคุณอาจจะเป็นคนหาเงินเก่งคุณอาจจะเป็นคนที่มีลู่ทางคุณอาจจะเป็นคนที่จับยังกับเป็นเงินเป็นทองหรือเวลาคบกับคุณแล้วมันเป็นต่อยอดเงินที่เขาก็ได้นะคะเขาก็เลยอยากลงทุนในความสัมพันธ์เลยอยากได้คุณจึงทำทุกอย่างคือคนเฮาบ่มีผู้ใดคบไผบ่อยากได้อีหยังตอบแทนเลยเป็นไปบ่ได้นะจ๊ะแต่เขาอาจจะมองเห็นลู่ทางในการทำมาหากินกับคุณและอยากลงทุนกับคุณก็ได้นะจ๊ะประมาณนั้นนะคะหรือเขาไม่เคยลงทุนกับคุณแต่พอเขาเลือกคนผิดเลยอยากกลับมาชดใช้ให้ก็ได้จ้ะนะคะฉะนั้นต่อค่ะอยากรู้นะคะความรักครั้งนี้ เขาจะลงทุนกับคุณแล้ววาสัตนะจ๊ะ Temperance คือความสัมพันธ์ต้องอยู่ในช่วงที่ปรับเปลี่ยนนะ ปรับเปลี่ยนแต่ไม่ต้องเร่งรีบเดี๋ยวทุกอย่างดีเอง คือถ้าเร่งรีบเดี๋ยวเกิดความความความเร่งรีบบ่มีคำว่าดีค่ะความเร่งรีบยิ่งทำให้เราสองคนหรือทุกอย่างผ่านไปโดยที่คุณทั้งคู่มีอะไรที่ ถ้ามันรีบเกิดมันไม่มีอย่างดีนะด้วยหลักด้วยหลักความเป็นจริงนะทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไปแล้วดีจ้ะนะก็ดูต่อค่ะอยากรู้ แต่คุณก็ยังหวาดระแวงนะกลัวกับการความที่เป็นเด็กของเขาก็ได้หรือกลัวกับการที่เขาเอาแต่ใจก็ได้หรือกลัวกับการที่เขาเป็นคนที่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ก็ได้หรือเป็นเด็กก็ได้ได้หมดนะเอาแต่ใจตัวเองก็ได้นะได้หมดนะคะฉะนั้นเรามาดูค่ะจุดจบในการที่คุณสองคนสีลงเอ่ยกันเนี่ยเขาจะยอมคุณทุกอย่างเนี่ยโดยไม่มีข้อโต้แย้งแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรเขาต้องยอมคุณเท่านั้นจะเป็นเช่นไรมาเบิ่งกันนะจ๊ะขอดูอีกหนึ่งใบแล้วหงายนะ อู้ หงายจ้ะเพราะอะไรล่ะคะ เขาจะยอมคุณอันนี้ใต้สำรับนะ เขาจะยอมคุณเพราะคุณเป็นคนที่คู่ควรที่สุดเป็น The Empress เขาจะไล่ล่าเขาจะตามคุณนะ เขาจะลงทุนกับคุณค่ะ เพราะคุณเป็นผู้คนที่เลอค่าจริงอะ หาตัวจับได้ยาก แล้วก็คู่ควรที่จะเป็นครอบครัวเห็นไหม เขาจะยอมคุณโดยไม่มีข้อข้อโต้แย้งใดๆ ต้องยอมเท่านั้น ถ้าไม่ยอมก็คุณก็ไม่เอาอยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายกลับเอากันเด้อค่ะเด้อนะคะ พลังงานอาจจะกลับกันก็ได้พลังงานเป็น vice versa ได้นะ การกลับมาครั้งนี้ต้องยอมคุณเท่านั้น โดยไม่มีข้อโต้แย้งจริงๆ ไม่งั้นก็ไม่มีโอกาสได้เป็นครอบครัวนะคะ เพราะคุณพร้อมเป็นคนที่ที่ดีที่สุดละ แต่เขามองไม่เห็นในเวอร์ชันนั้นก็ต้องขอ goodbye นะคะ ฉะนั้นอดีตเขาอาจจะเคยมองคุณผิด อดีตอาจจะไม่เลือกคุณ อดีตอาจจะไปเลือกคนผิดด้วยเหตุผลใดก็ช่างเถอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ยา แต่ตอนนี้การกลับมาครั้งนี้เขามองแล้วว่าคุณเป็นสิ่งที่เลอค่า มองเห็นว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะลงทุน มองแล้วคุณเป็นคนที่ยอมยอมได้อะโดยไม่มีข้อโต้แย้งเพราะผลประโยชน์มีอีกมากมาย <laughs> ให้เลือกว่าสันนะ เอาเป็นอันว่าสิมุมมองใดก็ถือว่าต้องยอมอะค่ะบ่ยอมกับบ่ได้จ้ะเห็นไหมเขาจะลงทุนกับคุณนะ Empress เกิดวันศุกร์ Ten of Cup ได้เป็นครอบครัวกันอีกครั้ง Two of Pentacles การกลับมาครั้งนี้คือต้องยอมโดยไม่มีข้อโต้แย้ง โดยไม่ต้องมีข้ออธิบายใดๆ คือต้องยอมเท่านั้นถึงจะได้เป็นครอบครัวนะคะ Nine of Nine of Wands นะคะ ฉะนั้นก็จะต้องลงทุนนั่นแหละ เอาเป็นนั้นว่าจบแบบ happy ending นะต้องยอมโดยไม่มีข้อโต้แย้งนะอย่าอินหลายนี่อาจจะเป็นของคุณหรือว่าอินว่าเป็นก็ได้อย่าอินและอย่าอินนะแม่หมออินผู้เดียวกับพ่อแรงลาวนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามทั้งเก่าและใหม่นะคะ ใครสนใจ เครื่องรางของขลังนะคะ ของมูต่างๆทักหาแม่หมอค่ะ เรามีหลากหลายทั้งของไทยและของอินเดียน้ำหอมนะคะกำยาน แล้วก็น้ำหอมบำบัดความเครียดนะคะ เรามีนะ หรือสายมูเราก็มีค่ะ เอาเป็นว่ามักแบบไหนจัดไปค่ะ แม่หมอสายมูของแท้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอไปเที่ยวอินเดียแล้วแม่หมอถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม เทวดานางฟ้าทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแม่หมอไปตะเวนทำบุญที่อินเดียเมื่อไหร่เดี๋ยวแม่หมอจะถ่ายคลิปมาให้ดูอีกครั้งนะคะ อย่าอินไลน์นะจ๊ะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามทั้งใหม่และเก่านะคะ ก่อนจบขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมารวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับและขอให้รักดีๆไล่ล่าทุกคนเด้อโชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ